7 เสน่ห์ของผู้หญิงบ้านๆที่ดูธรรมดา แต่ผู้ชายมักจะหลงเสน่ห์ ผู้หญิงที่หน้าตาธรรมดาธรรมดาก็ใช่ว่าจะไม่มีเสน่ห์ ผู้ชายบางคนเขาก็ชอบผู้หญิงที่เป็นธรรมชาติ แต่อย่าลืมว่านั่นมันก็แค่ความสวยภายนอก แต่สิ่งสำคัญที่ทำให้หนุ่มๆตกหลุมรัก มันอยู่ที่เสน่ห์ของผู้หญิงที่อยู่ข้างในตัวเขามากกว่า ถ้าคุณอยากเป็นคนมีเสน่ห์แบบนี้บ้าง ก็ลองปฏิบัติแบบนี้ดูนะ 1. ติดดินได้ไม่ห่วงสวย ไปไหนไปกัน ผู้หญิงที่รักสวยรักงาม แรกๆ ผู้ชายก็คงชอบแหละ แต่พอนานๆไปมันก็อาจจะเกิดความรำคาญได้ เช่น จะไปตลาดหน้าบ้าน ก็ต้องแต่งตัว 2-3 ชั่วโมง แบบนี้มันก็ไม่ไหว จงเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนชิลๆบ้าง เป็นคนสบายๆ เพราะผู้หญิงแบบนี้ก็มีเสน่ห์เหมือนกัน ใครๆเห็นก็ชอบก็หลงรักได้ง่ายๆ 2. มีเสน่ห์ปลายจวัก แม้ว่ามันจะโบราณไปนิด แต่มันก็ยังไม่เคยตกยุค เพราะเสน่ห์แบบนี้นี่แหละ ที่จะทำให้หนุ่มๆ เขามองไปถึงว่าคุณคือแม่ของลูกในอนาคต และทำให้เขาอยากกลับมาทานอาหารทุกวัน แม้เราจะเป็นผู้หญิงยุคใหม่ แต่งานบ้านงานครัวก็ต้องทำเป็น อย่าละเลย 3. เป็นคนเปิ่น ฮา สนุกกับชีวิต ผู้หญิงที่สนุกกับชีวิตมักจะมีเสน่ห์เสมอ เช่น เวลาขับรถไปเที่ยวก็เปิดเพลงดังๆ ร้องเพลงด้วยกันกับแฟน2คน ลองคิดดูนะว่ามันจะเป็นโมเมนต์ที่น่ารักขนาดไหน อาจจะตรงคีย์บ้าง ไม่ตรงคีย์บ้าง ก็อย่าไปเขิน สนุกกับชีวิตเข้าไว้ อย่าไปเครียดกับมันเกินไป 4. เป็นคนเก่งและดูแลตัวเองได้ สาวๆหลายคนชอบแอปว่าเป็นคนใสๆ แบ๊วๆ คิดว่าผู้ชายจะชอบ ดูน่าทนุถนอม แต่อย่าลืมนะว่าผู้ชายเขาก็ต้องการเป็นฝ่ายที่จะให้คุณดูแลบ้าง ถ้ามีแฟนแล้วทำอะไรเองไม่เป็นเลย พึ่งพาแต่เขาตลอด แบบนี้ไม่เรียกว่าเป็นความรักนะ เรียกว่าเป็นภาระมากกว่า 5. คนที่ดูเป็นธรรมชาติ หมายถึงผู้หญิงที่เป็นตัวของตัวเอง เป็นคนที่มีความสวยแบบธรรมชาติ ความเป็นธรรมชาติมันไม่ได้นับแค่หน้าตาอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงจิตใจข้างในอีก จงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แล้ว ไม่ต้องไปเสริมเติมแต่งอะไรมากมาย รักตัวเองที่เป็นแบบนี้ เพราะมันจะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจให้ตัวเองได้มากขึ้น 6. มีเหตุผล ฟังมากกว่าพูด ผู้ชายส่วนมากก็ชอบผู้หญิงเก่งกันทั้งนั้น แต่ในที่นี้ก็ควรเป็นคนมีเหตุผลและฟังให้มากด้วย ไม่ใช่พอเวลามีปัญหากัน รัวคำถามจนผู้ชายอธิบายไม่ทัน ชี้นิ้วสั่งผู้ชายให้ทำโน่นทำนี่ ถ้าเป็นแบบนี้ผู้ชายเขากลัวนะ จากผู้หญิงเก่งคงต้องกลายเป็นผู้หญิงน่ากลัวแทน 7. คนที่ใส่ใจรายละเอียด ส่วนมากผู้ชายจะไม่ค่อยใส่ใจรายละเอียดเท่าไหร่ และถ้ามีแฟนเป็นคนที่ชอบใส่ใจในเรื่องต่างๆ มันจะทำให้ผู้ชายรู้สึกพิเศษต่อคนคนนั้น แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่ถ้าใส่ใจกัน มันก็ทำให้ความรักของคุณทั้งคู่ยืนยาวมากขึ้น เพราะความรักก็ต้องการการดูแล จริงๆ แล้วทุกคนก็มีเสน่ห์เป็นของตัวเอง และไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ต้องทำด้วยความจริงใจ เพียงเท่านี้คุณก็มีเสน่ห์เหลือล้นแล้ว